สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ ethereum หรือว่า ETH ประจำวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนราคาของ ethereum ก็ปรับตัวย่อลงค่อนข้างแรงนะ ขึ้นก็ไม่แรงเท่าตัว Bitcoin นะ แถมปรับตัวลงแรงกว่าด้วยนะถือว่าราคายังดูทรงเหมือนอ่อนแอกว่าตัว Bitcoin หรือว่า BTC นะ ซึ่ง BTC เนี่ยเจาะ all time high รอบนึง แต่ว่า ethereum เนี่ยอยู่ในช่วงปรับฐานนะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย ethereum นี่เราอัปเดตไปน่าจะสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้อัปเดตก็ราคาก็ลงมาทดสอบโซนระดับที่ให้ไว้อยู่นะเนี่ยประมาณเนี่ย2438ถึง2486ก่อนที่จะดีดนะครับ ดีดตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ 2-3% ได้ แล้วก็ก่อนที่จะลงมาหลุดตรงนี้นะแต่ยังไม่หลุดโซน SL แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปค่อนข้างแรงเลยนะครับถือว่าแผนรอบที่แล้วแค่ตรงนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว BTC เมื่อวานก็ลงมาทดสอบโซนแนวรับที่ให้ไว้อยู่นะก็คือตรงโซนนี้ราคาลงมาทดสอบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโซนของเมื่อวานก็คือเราบอกว่ามันอาจจะเนี่ยระวังการเด้งลงต่อ ราคาก็ลงมาทดสอบ จริงๆมันจะเหมือนเส้นสีฟ้าเนี่ยแต่จริงๆมันเด้งให้ตรงนี้เนี่ยปึ๊บลงต่อมาตรงโซนนี้แล้วก็ลุ้นดีดก็ถือว่าแผนใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูethereum ของวันนี้กันบ้างว่าพอได้ไหมแล้วก็ใกล้ช่วงเวลาที่อาจจะทราบผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ น่าจะประมาณ 5 โมงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า 5 โมงเนี่ยเป็นช่วงเริ่มนับคะแนนหรือว่าอาจจะทราบผลแล้วนะครับ แต่เห็นใน Investing บอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเทรดนะครับคริปโตหรือว่าทองคำเพิ่มเติมก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วเลื่อนลงมาจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาแล้วกดไปที่ในส่วนของตัวลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ อันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Broker Exness นะครับใครที่สนใจอยากจะลองเทรดคริปโตทองคำหุ้นอเมริกานะครับซึ่งตอนนี้หลังเลือกตั้งแล้วอาจจะมีการฟื้นตัวต่อใครอยากจะไปลองเทรดก็ได้ หรืออาจจะมีแรงขายเข้าไปเก็งกำไรได้หมดนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยใครสนใจก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้ ข้อดีของ Exness ก็คือฝากถอนไวนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงเงินเข้าพอร์ตและเหรียญช้าไม่เกิน1ชั่วโมงอย่างเร็วก็คือ 5-10 นาทีนะครับแล้วก็ฟรีค่า swap นะครับถือครองข้ามวันได้ทั้งทองคำบิตคอยน์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของระบบ stop out นะครับช่วยเวลากราฟมีการสวิงแรงช่วงข่าวนะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะอัปเดตเพิ่มเติมแผนก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะนี่จะเป็นกลุ่มไว้พูดคุยแผนทองคำคริปโตนะคะอยากได้มุมมองสถานการณ์ในการแผนเพิ่มเติมเนี่ยถ้าเข้ามาสอบถามได้แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดูอันนี้ก็คือโซนแนวรับของ Bitcoin เมื่อวาน มาดู Ethereum <coughs> ขอไปครับ Ethereum เนี่ยเดิมมองว่าจะเป็นโซน นี้กรณีที่เป็นชุดเดียวกัน แต่เป้าโซนแนวต้านนี่คือแตะพอดีเลยนะ แตะแล้วก็มีการย่อนะครับเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะ เพื่อ ไปซูมดูว่าตอนนี้ cycle ไหนแล้ว กลับมาดู time frame month ครับ time frame month ของตัว Ethereum นะครับก็ยังดูไม่ดีนะเริ่มมีการแยก segment นะครับแยก segment ในที่เนี้ยที่เราตามอยู่ก็คือเราตามเคสของอะไรครับเรามองว่าตรงนี้คืออาจจะเป็นขา A วงเล็บ ตรงนี้เป็นขึ้นหนึ่งใหญ่ถูกไหมตรงนี้คือขึ้น B นะครับและตรงนี้กำลังลงขา C ซึ่งคำถามตรงนี้อยู่ที่ว่า B จบหรือไม่จบ ซึ่งส่วนตัว แอบมองนะน้ำหนักจบเนี่ยค่อนข้างสูงมีโอกาสเข้าสู่ segment ของขา C เนื่องจากว่า ไซส์ตรงนี้นะครับค่อนข้างมีความใหญ่นะเนี่ย 14-10% ตรงเนี้ยถ้าเทียบกับการพักของชุดเนี้ย ประมาณโอเคมันใกล้เคียงกันแหละ40 25% ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่า มันก็ก้ำกึ่งเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าจบหรือไม่จบนะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าถ้าเคสที่จบก็คือลงขา C ส่วนเคสที่ไม่จบนะครับมันจะเป็นเคสสีฟ้าเคสนี้ก็คืออะไรครับ ใน B ย่อยตรงนี้อาจจะมีคลื่นอะไรครับคลื่น A น้อย B น้อย C น้อยแล้วตรงนี้คือขา X นะครับทั้งหมดทั้งมวลจบ C ก็คือขึ้นต่อ cycle ใหม่จบ X ก็ขึ้นต่อทั้งหมดคือจบตรงนี้ ลุ้นขึ้นต่อนะอันนี้เป็นเคสที่มองขึ้นนะครับแต่เนี้ยกรณีที่เป็นขา C ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตรงเนี้ยมันยังอยู่ในขอบเขตของ C of flat ถ้าเกิดใครจำได้ว่า flat ถ้าเราวัดจากการ retest ชุดเนี้ยไม่เกิน 80% นะครับก็อยู่ในตระกูลของ normal flat ใช่ไหมถ้าจะให้ดีต้องเป็น V strong นะครับขา C ถึงจะไม่มี new low แต่ตรงเนี้ยขา C มันสามารถมี new low ได้แปลว่า C สีชมพูตรงเนี้ย downside ยังลงกลับมา new low ได้อันนี้คือข้อควรระวังเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปแบนว่าผมบอกว่ามันจะขึ้นต่อมี2เคสนะครับเลยลืมเคสขาลงไปไม่ได้ดูเพราะนั้นให้ระมัดระวังเคสนี้ด้วยนะครับกราฟมีการให้ข้อมูลส่งสัญญาณเรามาตลอดนะครับเพราะนั้นเราต้องค่อยๆ ตามไปนะครับเพราะถ้าเราไม่ตามบางทีตามมุมมองเดิมแต่บางทีกราฟมันส่งสัญญาณไปแล้ว อาจจะมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ หน้างานตอนนี้ผมขอตามมีเคสของขา X ก่อนนะครับมองว่าตรงนี้อาจจะจบขา X ไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นขา A rebound B ขา C เนี่ยอาจจะจบ X ตรงนี้ แล้วอาจจะกำลังขึ้นเลยครับขึ้น A หรือ cycle ใหม่แต่สิ่งที่ยังไม่เห็นการขึ้นของ A cycle ใหม่ของ non ชุดที่2หรือ อะไรก็แล้วแต่ต้องระวังระวังถ้าตรงนี้เป็นขา C ตรงนี้จะเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4เรามี segment ที่5ได้อีกนะขา C เนี่ย นะครับแต่ไซส์ตรงเนี้ย เทียบแล้ว โอเคใกล้เคียงกันอยู่ นะครับ เพราะว่าถ้าดูชุดนี้ที่พักตัวลงมาก็ ใช้เวลาประมาณแต่ตรงนี้ไซส์ดูใหญ่อยู่นะ ก้อนเนี้ยดูใหญ่ก้อนเนี้ยดูเล็กระวังว่า ยังอาจเป็นแค่คลื่นย่อยนะครับแต่ว่า ในเรื่องของระยะเวลาเริ่มกินเวลาออกข้างมาก ก็ไม่เป็นไร x ก็คือลุ้นขึ้นต่อเพราะนั้นเดี๋ยวเราแค่ตามเทรนชุดนี้ก่อนก็ได้แต่ให้รู้ว่าภาพใหญ่เนี่ยอาจจะเป็น x นะครับจบเพื่อขึ้นต่อหรืออาจจะเป็นแค่โครงสร้างของขา C ที่ไม่จบก็คืออะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ลง segment ที่5เพราะฉะนั้นลงต่อมี new low ไม่ต้องตกใจยังมีเคสนี้รองรับอยู่ นะครับ ส่วนตัวเดี๋ยวมาตามชุดนี้ก่อนนะครับตามโฟกัสชุดนี้ก่อนจุดเริ่มต้นชุดนี้อยู่ที่ประมาณ2104 2104นะครับW time frame B ครับ พอเรามาดู time frame week นะครับโครงสร้างราคา ที่เราคุยกันตอนนั้นเหมือนเรารวบชุดมาว่าตรงนี้อาจจะยังอยู่ใน segment ที่4ของขาลงนะครับหรือ ส่วนตัวเนี่ยพอเรามีมุมมองว่า x ใช่ไหมถ้า x เนี่ย ถ้าอยากใครจะตาม x เนี่ยผมอยากให้เห็นแรงซื้อที่มากกว่านี้หน่อยซึ่ง x เนี่ยที่ดีเนี่ย ควรจะอาจจะยืนเหนือสัก2886หรือ 3,100 อาตีซะ 3,000 กลมๆก่อนนะครับเอาตัวเลขปัดครึ่งๆเลยประมาณ 3,000 ถึงจะพอลุ้น x ตรงนี้จบเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ยังไม่จบ มันจะมีอะไรครับมุมมองที่น่ากังวลอยู่เพราะแรงซื้อถ้าถือกับเทียบกับแรงขายที่ลงมาเนี่ยยังไม่ได้เยอะพอนะถือว่าน้อยอยู่นะเพราะว่าเนี่ยถ้าวัดกลับไปเนี่ยชุดเนี่ย ไม่ถึง 38.2 ด้วยนะครับติดแค่ 33.3% นะครับ แปลว่ามีโอกาสที่อาจจะเห็น segment ที่5หรือขาลงต่อมาได้ด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวัง ซึ่งส่วนตัวตามไปทีละจุดครับก็คือตรงเนี้ย ถ้าเราตามเป็นเลยครับ พอมาดูไส้ในเนี่ยส่วนตัวเนี่ยแอบจะตามเป็นเคสของขา C นะครับ ขา C เพราะถ้า X จบอาจจะอยากเห็นอย่างน้อยก็คือเบรกตรงโซนนี้ก่อน เบรกโซนนี้ก่อน 2769 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนตัวก็คือจะตามเคสที่ขาลงยังไม่จบนะก็คือมองว่าตรงนี้เป็น segment ที่1หรือ A segment ที่2หรือ B segment ที่3หรือ C อันนี้เราแยกเป็นท่อนนะตอนนี้กำลังอยู่ segment ที่4หรือ X นะครับซึ่งใน C หรือ X เนี่ยก็จะมีชุดคลื่นย่อยของเขาก็คืออะไรครับ อาจจะมีขาอะไรครับ อาจจะมีขา A ขา B ขา C ซึ่งขา C ตอนนี้อาจจะจบแล้วตอนนี้กำลังอาจจะฟอร์มตัว ลงของ cycle ของขาลงใหม่ที่เป็นของขา 5 หรือ A ถัดไปได้นะเพราะตรงนี้ loop ถ้าจะเป็นโครงสร้างของขาลงเนี่ย ผมมองว่า น่าจะใกล้เคียงกันไหมเทียบกับชุดนี้ก่อน ตรงนี้ถามว่ารวบชุดกันได้ไหมได้นะตรงนี้มองว่าเป็น2หรือ B นะครับ2หรือ B แล้วตรงนี้คือ segment ที่3หรือ C เดี๋ยวผมวัด target ชุดนี้ สมส่วนประมาณเท่าไหร่ 100% โอเคเพราะนั้นตรงนี้เข้าเขาอยู่นะ ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นอะไรครับ2หรือ B แล้วตรงนี้รวบชุดอาจจะเป็น C หรือ X ได้อยู่ นะครับ C หรือ X ซึ่งตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่า C หรือ X จบหรือยังนะครับจบหรือไม่จบ แต่สิ่งที่ confirm หรือพอคาดการณ์ได้ก็คือแล้วชุดเนี้ย มี segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ซึ่ง segment ที่4เนี่ยถ้าจะลุ้นขึ้น segment ที่5เนี่ยไม่ควรปรับฐานต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ2315เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น key สำคัญนะถ้าไม่หลุดตรงนี้ ลุ้นขึ้นต่อได้แต่ประมาณ2310นะถ้าวัดตรงนี้ ลุ้นขึ้นต่อ segment ที่5หรือลุ้นเป็น poly เพราะไม่รู้ว่าชุดเนี้ย จะขึ้นเป็นแค่1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 1 segment 2 segment 3 segment 4 segment แล้วขึ้น segment ที่5แบบนี้หรือถ้าเป็นแยกเป็น poly คืออาจจะเป็น1หรือ A 2หรือ B แล้วขึ้น3หรือ C เพราะฉะนั้นไอ้นี้ขึ้นแรงได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยฝั่งขาขึ้นมีลุ้นนะครับประมาณ 2,310 นะครับมีลุ้น เพราะฉะนั้น keyword ตรงนี้อยู่ที่แต่ถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่ใช้คำว่ามีโอกาสที่อาจจะเป็นการลงของ segment ที่5ตัวนี้จะเป็น cycle ใหม่เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูตรงท่อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเทียบไซส์ชุดนี้ ไซส์ชุดนี้ก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4นะครับเนี่ยไปดูชุดนี้มีโอกาสครบ loop หรือยังซึ่งตอนนี้ในภาพของ week ถ้าปิดเขียวได้ก็คือลุ้นจบนะครับแต่ถ้ายังปิดไม่ได้ระวังโครงสร้างภายในอาจจะยังไม่ครบ loop ต้องไปดู time frame day แต่ตอนนี้ยังตามทันอยู่นะ <coughs> พอเราไปดู time frame day โครงสร้างราคาของชุดนี้ นะครับที่ขึ้นมา ตรงนี้ไม่แน่ใจนะแต่เอาโอเคตามชุดนี้ก่อนชุดนี้ที่ลงมาถ้าเราบอกว่าตรงนี้จะเป็น segment ที่4หรือ X เนี่ย ตอนนี้ขอบเขตของเขาเนี่ยถ้าเป็น4ก็คือ keyword สำคัญคือ2310ไม่ควรหลุด ส่วน X wave ลองวัดนิดนึงตอนนี้เกินหรือยัง ตอนนี้ราคาลงมาในโซนที่ X wave นะ2388มี overlap ไส้ก็พอลุ้นได้อยู่ นะพอลุ้นได้อยู่ พอลุ้นได้อยู่แต่พอดูชุดนี้เราซูมเข้าไปดูชุดนี้นิดนึง segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4จุดสังเกต segment ที่4เนี่ย ไอ้ตรงนี้อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับดูใหญ่ไปนิดนึงตรงที่อะไรครับ ตรงกลุ่มก้อนนี้ปรับตัวแค่ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่อันเนี้ยเห็นไหมความใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะ แปลว่าอะไรครับ ถ้าดูทรงแบบนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่ segment ที่4นะครับอาจจะไม่ใช่ segment ที่4ผมมองว่าอาจจะรวบชุดไปก็คือตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ตรงนี้อาจจะเป็น ขา A ขา B ขา C ไหม แต่พอเทียบไซส์มันก็ใกล้เคียงกันโอเคอาจตามไป segment ที่4ก่อนได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ราคามัน rebound ขึ้นมาในรูปแบบของแฟลตใช่ไหม มันเกิน 60.8% ก็วัดชุดนี้ลงมา ถ้าเป็น segment ที่4ที่ดีเนี่ยโอเคเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า2310แล้วก็ย่อมาเต็มที่เนี่ย ไม่ควรต่ำกว่า2175อันนี้คือเกณฑ์ของแฟลตชุดนี้แต่ว่า ถ้าหลุดมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วแหละอันนี้คือโซนนะถัดมา ทีนี้ตอนนี้สัญญาณของ time frame day ถ้าปิดแบบนี้ได้คือลุ้นที่จะ rebound ต่อลุ้นที่จะแยก segment เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยลงมาเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3มีโอกาสที่ segment ที่3จะจบนะครับแล้วก็เราลุ้นว่าจะเป็น segment ที่4ลงต่อ segment ที่5หรือกลับตัวเพื่อขึ้นต่อตอนนี้เป็นสิ่งที่ต้องมาวัดกันชุดนี้แหละ ตอนนี้ จุดเริ่มต้นของชุดนี้อยู่ที่ขานี้2722ใช่ไหม เดี๋ยวเรา drop ไปดูครับ เทียบไซส์ของชุดนี้ ลุ้นขึ้น segment ที่5ลุ้น X ในภาพระยะกลาง ส่วนภาพระยะสั้นน่ะอย่างน้อยๆก็คือมองได้2เคสเนี่ยก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ลุ้นขึ้น segment ที่5หรือลุ้นขึ้น AC กับ ลุ้นตรงนี้เป็น segment ที่1นะครับลุ้นเนี่ยอันนี้คือ1 segment อันนี้อาจจะปรับเป็น2 segment แล้วขึ้น segment ที่3แบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นแค่ขึ้นย่อย มองได้2เคส นะครับ แล้วก็ชุดเนี้ยเราตามท่อนนี้ก่อนก็คือตรงนี้ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่3เริ่มมีการแยก segment แล้วกลับไปดู time frame 4ชั่วโมงครับ พอเราไปดู4ชั่วโมง โครงสร้างราคาของชุดนี้ เห็นว่ามีอะไรครับมีการลงมาเป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ถามว่าชุดนี้ถ้าลง5 segment ลองเทียบสัดส่วนนะครับ ความยาว เนี้ยน่าจะเป็น1 extension แต่ถ้าเป็น1 extension อ่ะ3ไม่ควรสั้นที่สุดใช่ไหมตามกฎเทียบครับ โอเคก็พอรับได้นะตรงนี้จะเป็นอะไรครับ 1x 2 3 4 5อันนี้เรทที่1นะก็คือเกจที่จบ ก็คือจบชุดนี้แล้วตอนนี้กำลังลุ้นอะไรครับลุ้น rebound A ย่อ B และไป C เพื่ออาจจะจบขึ้น2ในภาพใหญ่ นะครับแล้วค่อยลงต่อในกรณีถ้าเกิดว่าเคสเนี้ย เป็นการลงต่อหรืออาจจะจบชุดของขา C ชุดนี้แล้วอันนี้คือเรทที่1เพื่อเตรียมขึ้น cycle ใหม่เพราะคือขึ้น segment ที่5ได้เช่นเดียวกัน มันจะมีเส้นสีชมพูผมเขียนไว้ก็คือถ้าชุดนี้จบ5ขาก็อาจจะเตรียมพร้อมขึ้น1ใหม่ขึ้น2ใหม่ขึ้น3ใหม่ได้เช่นเดียวกัน มันมีคลื่นซ้อนอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นแต่ตรงเนี้ยมันมีเคสขาลงมองได้2เคสนะคืออันนั้นคือเคสที่จบส่วนเคสที่ไม่จบเนี่ยจะเป็นอะไรครับก็คือตรงนี้อาจจะเป็นการรวบสวิงนะเป็น A B อย่างนี้ A แล้วก็ B อย่างนี้ ที่เตรียมลงขา C ซึ่ง ถ้าจะลงขา C ตรงนี้ A B B ใช้เวลาประมาณนี้ก้อนประมาณนี้ C ก็อาจจะปรับ sideway ตรงนี้นิดนึงแล้วเตรียมลงขา C ซึ่งตรงเนี้ยไม่ควรเห็นการ rebound แรงนะครับกลับขึ้นมาอย่างน้อยๆก็ไม่ควรเบรกตรงโซนนี้2492นะครับ2492.74ถ้าจะรักษาภาพในการลงของอะไรครับ A rebound B นะครับ A rebound B เพื่อลงขา C ซึ่งตรงเนี้ยนะครับจุดเริ่มต้นของจุดนี้ถ้าจะเป็นขา C ก็คือตรงนี้ไม่ควรเบรกเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะขึ้นถ้าอยากจะรอ โอกาสดีนะก็อาจจะรอเบรกตรงนี้ก่อนค่อยไล่ รอย่อแล้วค่อยตามหรือ เพราะตรงนี้ระวังเคสชุดนี้ก็คือจะเป็นแค่เคสอะไรครับขา C ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ ขึ้น1แล้ว rebound 2ของขาลงของขา C แล้วอาจจะมีขา3แต่เนื่องจากขา2ที่ rebound ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะ ตอนนี้ rebound กลับขึ้นมาเท่าไหร่ครับ 60.8% นะครับเกือบยืนได้ ปรับ retest ลึกแต่ถามว่า2 retest ลึกได้ไหม retest ลึกได้นะประเด็นอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย เราดูชุดในชุดที่ rebound ลอง drop ไปดูในชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มเป็นท่อไส้เป็นท่อนี้ก็คือ1 segment 2 segment 3 segment ถ้าเป็นแค่ขึ้น2ก็น่าจะใกล้ครบ loop แล้วเลยอาจจะมีโอกาสย่อ นะครับแปลว่ามีโอกาสย่อถ้าเป็นแค่การ rebound 2เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูอีกเคสหนึ่ง ถ้าเป็นเคสที่จะขึ้น cycle ใหม่ล่ะ เคสที่จะขึ้น cycle ใหม่ เคสที่จะขึ้น cycle ใหม่ตอนนี้เห็นราคามีการปรับ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ลุ้นขึ้น segment ที่5ได้อยู่เพราะนั้น ระยะสั้นอาจจะมีการย่อแต่ถามว่าย่อแล้วจบลงไหม ก็อาจจะยังถ้าราคายังไม่หลุดโซนนี้ ต้องหลุดฐาน2ตรงนี้ ตอนนี้ยังมองยากนะถ้าดูจาก1ชั่วโมงเนี่ยว่าตรงเนี้ย จะย่อเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ไป segment ที่5ต่อก่อนอีกไหม นะครับ เพราะนั้นกรอบในการเทรดผมก็เลยมองว่าถ้าราคาย่อลงมานะครับย่อลงมากรณีถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาไม่หลุดชุดนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นการแยก segment แล้วก็คืออะไรครับ อาจจะเป็นการ ขึ้นของ ขานี้ ซึ่งอาจจะเป็น segment ที่1หรือ A ย่อมาตรงนี้เป็น2หรือ B ถ้าไม่หลุดก็คือลุ้นเป็นเส้นสีเขียวคือกลับตัวขึ้นแรงๆ อาจจะลุ้นขา B หรือขา C ต่อแต่ข้อควรระวังนะครับถ้ามันเป็นเคสสีฟ้าคือตรงนี้เป็นแค่ poly นะ A B แล้วเนี่ยเตรียมลงขา C ตรงนี้จะเป็นแค่ขึ้น1 rebound 2แบบเนี้ยผมมองว่าไม่ควรเกินเนี่ยที่จะลงต่อขา3เนี่ยมาหาตรงนี้หรือต่ำกว่า เพราะนั้นหน้างานตรงนี้ถ้าราคาขึ้นต่อเลยผมมองว่า แนวต้านตรงนี้อาจจะว่าในการ sell หรือ short สั้นๆได้ก็คือ2463 2496นะครับอาจจะมีการย่อสั้นๆได้ ก็เป็นลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะย่อเป็นขา C ที่ไม่จบหรือเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อตามเคสสีส้มถ้าย่อยก low ได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ2574ถึง2624นะครับส่วนโซนแนวรับถ้าเกิดว่าตรงนี้จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับของกรณีที่เกิดว่ามันเป็นเคสที่จบก็คือขา A ขา B ขา C จบแล้วหรือโทษทีครับ มันเป็นเคสก็คือเป็น segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5ตัวนี้จะเป็น1 2เพื่อเตรียมขึ้น3เนี่ย แนวรับตรงนี้ก็ไม่ควรหลุดเช่นเดียวกันแนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ2390นะครับ แล้วก็2411 2411โดยประมาณ เพราะนั้นแยกเป็น2เคสสั้นๆนะครับผมเขียนเส้นนะครับสีฟ้าคือการครบ loop แล้วคือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5นะครับตัวนี้อาจจะเป็นการขึ้นของ1แล้ว2แล้วขึ้นต่อ3 4 5อะไรก็แล้วแต่ ส่วนเคสที่ยังไม่จบก็คือตรงนี้อาจจะเป็นขา A rebound B นะครับตัวนี้จะเป็น segment ที่1 rebound 2 ลง3อันนี้จะเป็นแนวรับของ3ซึ่ง3ตรงเนี้ยถ้าเรามาต้องระมัดระวังนะเพราะนั้นถ้าหลุดโลเนี่ย2357ให้ระวังนะตรงนี้อาจจะเป็นแค่แนวเด้ง4ก็คือ2303ถึง2330แต่ระวังอาจจะลงต่ำกว่านี้ได้ เพราะว่าชุดเนี้ยถ้ามีการเก็บของลงแบบนี้มีโอกาสลงแรงต่ำกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นแค่โซนเด้งเพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นต่อควรยืนเหนือตรงนี้ก่อนแล้วก็ย่อยกโลเนี่ยค่อยไล่ตามต่อก็ได้ นะครับแผนมองประมาณนี้ นะหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งถ้าเรามาดูจากรอบ Sto เพิ่มเติมเนี่ย ตอนนี้ time frame day อยู่ในโซน oversold นะครับ oversold และ time frame 4ชั่วโมงก็อยู่ในโซน oversold อยู่ในโซน oversold time frame 1ชั่วโมงอยู่ในโซน overbought นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะที่ตรงเนี้ย อาจจะขึ้นไปแล้วมีการย่อสักรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าระยะสั้นเนี่ย อาจจะมีการย่อที่โซนประมาณนี้2463 2498ก่อนแต่ย่อมาเป็นลง segment ที่3หรือเปล่านี้ไม่รู้ นะครับแล้วก็ถ้าผ่านได้ก็คือแนวต้านถัดมาอันนี้ของ1ชั่วโมง แต่เกิดว่าย่อยกโลได้ก็คือลุ้นอะไรครับ4ชั่วโมงดีขึ้นไปด้วย ลุ้น4ชั่วโมงขึ้นไปด้วยแต่ถามว่าถ้ามันไม่จบมันลง กดลงมาหลุดโลอีกรอบหนึ่งได้ไหมได้ ก็จะเข้าสู่เคสอะไรครับอย่างที่ผมบอกมันก็อาจจะอันตรายตรงที่อาจจะเป็นแค่โพลีแบบนี้แล้วลง segment ที่3ที่ยังไม่จบ กด1ชั่วโมงลงมาด้วย นะครับ ประมาณนี้ก็ตามท่อนนี้ดีๆ ประมาณนี้ครับกรอบในการเทรดของตัวEthereum หรือว่า ETH ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมอง ในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ